บทของแม่หยัวเป็นยังไงบ้างแบบเป็นหนึ่งในพระสนมเอก
ค่ะ สนุกค่ะ ก็เท่าจากการที่ได้รับ เอ่อ บทที่เคยได้อ่านก่อนไป cast แล้วก็การทำศึกษาตัวละครอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่สนุกซับซ้อน แล้วก็ไกลตัว แล้วเรารู้สึกว่ามันท้าทายการ การแสดงของเรามากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเอออยากเล่นบทนี้มากๆ แล้วก็พอวันที่ cast แล้ว cast ได้อะไรเงี้ย เราก็แบบเออดีใจมาก เพราะว่ามัน มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
แล้วบทเนี้ยเห็นแบบตัวอย่างแรกความมันมีความร้ายความแบบมันแอบดูร้ายนิดนึงมันยังไงบ้างมันยังไงบ้าง
โอ้ยกรี๊ด เอาอย่างนี้พอมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องแบบในยุคนั้นมันก็เป็นเรื่องของการเมืองที่มีการแข่งแย่งแย่งชิงอำนาจกัน มันก็จะมีความ เอ่อซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีแผนมีก็ต้องไปรอลุ้นกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง คือมันเป็นเรื่องของอุปนิสัยของตัวละครเนาะแล้วก็คำพูดที่มันเป็นของยุคอดีตนะคะ มันก็เป็นอะไรที่มันยากกว่าปกติเอ่อบางคำพูดบางเนื้อหาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบทเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่เคยรู้จักไม่คุ้นเนี่ยเราก็ต้องไปทำการบ้านศึกษาเพิ่มเติมถามคนเขียนบทถามว่าเอ้ยคำนี้มันคืออะไรมันมี meaning ยังไงมันไม่ใช่แค่แบบว่าเออผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ มันก็ต่างคนต่างมองต่างความคิดเนาะก็เข้าใจได้ว่าเอออาจจะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เฟิร์นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนอ่ะเปิดใจ
เออ
นะคะแล้วก็มารอดูของจริงกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถูกใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันแล้วก็ทุกตัวละครมันก็เป็นการแบบแคสมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ตัวอย่างไม่อยู่หรอ
ใช่นิดนึงได้ไหม
หมายถึงหนึ่งประโยคคือแบบว่ารีวิวอย่างเงี้ยหรอ
เออ ใช่ใช่
เออ เกาะรั้ววังหลวงดีๆนะคะ <laughs>